หนึ่งส่วนน้ำหนึ่งส่วน แล้วก็ใช้เป็นกระดาษทิชชู่ครับ สัก สองถึงสาม ชั้น ตื่นเต้นแทบตาย สุดท้ายดังแค่นี้ปุ่ม ตัดครึ่ง ทากาว เอามาติดเป็นตาครับ เราเอากระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็ ห่อให้มันหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำให้มันเป็นปากของปลาปักกระเป้านะครับ แบบนี้นะครับ ลวดลายจะเป็น จุด ด่างๆ เอาหลอดกระดาษที่เป็นลวดลายต่างๆนำมาตัดเป็นท่อนๆสั้นๆ ไปติดให้รอบตัวเลย นะครับ ลายก็เหมือนกันทำเป็นจุดๆๆรอบตัว เอาละครับ เสร็จเรียบร้อย นี่คือ แบบที่กาวแห้งสนิทดีแล้วนะครับ